ช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามจากคุณลิซ่าหนุนอนันต์รายงานมาจากเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเชิญค่ะคุณลิซ่าคะ
ค่ะเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกานะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาถึงบริเวณเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะด้วยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกพร้อมปฏิบัติภารกิจทัวร์ลุ่มแม่น้ำเก้าจังหวัดสำรวจตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำค่ะ ภารกิจติดตามแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำของนายกรัฐมนตรีเริ่มที่เขื่อนสิริกิติ์มีการเตรียมงานนะคะเพื่อต้อนรับนายกรัฐมนตรี โดยเริ่มภารกิจทัวร์ลุ่มน้ำเก้าจังหวัดมีป้ายขนาดใหญ่พร้อมข้อความยินดีต้อนรับทั้งจุดขาเข้าอาคารประชาสัมพันธ์บนสันเขื่อนและตกแต่งอาคารสถานที่จัดสวนอย่างสวยงามเพื่อรับคณะติดตามแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ต้นน้ำโดยภารกิจของนายกรัฐมนตรีจะเข้ารับฟังการบรรยายสรุปโครงการพระราชดำริการดูแลป่าต้นน้ำการปลูกป่าเพื่อลดความเร็วของน้ำการสร้างฝายแม้วเก็บกักน้ำการรักษาป่าการรักษาระบบนิเวศการพัฒนาคลังข้อมูลการพยากรณ์อากาศและการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนจากรัฐมนตรีทั้งสามกระทรวงคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากนั้นนะคะกรรมการกยน.จะแถลงผลที่ได้นำเสนอต่อนายกรัฐมนตรี หลังเสร็จสิ้นภารกิจนะคะนายกรัฐมนตรีจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดพิษณุโลกค่ะและจะมีการแถลงสรุปผลงานภารกิจในวันนี้ค่ะ
โอเคครับ ครับ